โอเค เมื่อกี้ผมทำวิดีโอหาย ก็เลยต้องมาทำใหม่ มา Exit กันโอเค ฉันขอคุยกับนายนะเพื่อนนะ Hi เฟรดดี้เฟรดฟลิต Hi ฟลิตฟลิตฟลิตอ่านว่ายังไงช่าง วันนี้ฉันมาต่อว่าที่ไหนมันข้ามไม่ได้มันจะดีมากเลยนะถ้าต่อไปเนี่ยมันมีทางออกเอา forward to help นายต้องช่วยฉันนะโอเค โอเค เรามาเริ่ม quest กันได้ฮะ โอเค สวัสดี agent น้อย ครับผม อย่างนี้ What the fuck อีกแล้วเหรอเราขอปลากลัวหน่อยนะเพื่อน มือ โอ้ Damn I have to fish you out ฉันยังไม่อยากตกแกหรอกนะ skin เหมือนเป็น Enderman นะเออ มามาเล่นเล่นมากพอแล้วมาทำไมอ่ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมขอเลือกใหม่ได้ไหมแป๊บนึง Reset exit ขอหินหน่อยอ๋อแค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรออ๋อนึกว่าต้องทำให้ทั้งหมดตรงนี้เลย แค่นี้เหรอโอเคเรายังไม่อยากโดนคุณลุงด่านะครับ โอเค เรามา CPU เครื่องร้อนมาก โอ้โห ร้อน ร้อนมาก ร้อนมาก โอเค เรามา ตรงนี้นะฮะ เราต้องปรับเป็น0ใช่ไหมเออท่านผู้ชมก็รู้ว่าผมจะทำอะไรต่อนะฮะ โอ้ว้าว เราไปหาเจ้าเอเจนต์น้อยของเรากันดีกว่า นะฮะ แบบ ฟิว เนี่ยเออ โดนด่า จริงวันนี้มันก็เป็น NPC ปกตินั่นแหละนะฮะ แต่ว่ามาครับเขาเปลี่ยน skin ให้มันกลายเป็น NPC ไง เออเพื่อนเพื่อนวิดีโอคอลว่ะ ช่างเขา เราเล่นเกมของเรานะ เดี๋ยวคือ EP นี้อาจจะสั้นๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเรียนแล้ว โอเค เอเจนต์มาต่อกัน ไม่ใช่นายคุณลุง เออกด C ใช่ไหม แล้วก็ ขวาหรือซ้าย เออ ขวา โอเค เริ่มดี ดีมาก button 4 button 5ไม่มีอะไร button 4ทำอย่างนี้ได้ button 5ไม่มีอะไร คลิกขวาคลิกซ้าย แป๊บนึงนะ ผมจะโชว์อะไรท่านผู้ชมดู ไม่ได้จะกด E กด E ทำไมล่ะ ผมจะเข้าหน้า setting อ่ะ วิตัวน้องมีอะไรอยู่ปะ เอาไปเก็บได้ด้วยเหรอ แล้วมันหายอ่ะ แล้วมันหายในตัวเอเจนต์อ่ะ คือผมจะเปลี่ยนมุมกล้องไง เข้าใจไหม เฮ้ยช่างมันนะฮะ โอเคเรามาเล่นกันต่อดีกว่า กด C แล้วก็เอานี้ออกนะฮะ <laughs> สเต็ปเดิมครับผม โอ้ เวละ เราควรจะเป็นไรไหม อยากสนอะ เออไม่ใช่จะกดตัว C จุบ ปุ๊บ ไม่สิ ไม่ ชิบ เราไปต่อ ได้หรือเปล่าเนี่ย น่า โอ้ไม่ เขาไปแล้ว เราก็ไปกับเขาด้วยดีกว่า คุณผู้ชมว่าผมจะเอามันกลับมาได้ไหม ผมจะให้เขากลับมา อ่ะ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง หันขวาต่อไปเพื่อน เดี๋ยวเราก็กลับวงโคจรแล้วเพื่อนเอ้ย โอเค ตอนนี้มันหันหน้าเข้าสู่วงโคจร นะครับผม โอเค โอเค แม่งอย่างกาว เดินหน้า จิบ ปุ๊บ มุบ โอเค นี่ไง นี่น่าจะได้นะ-0เฉยเลย 0เอเจ ทำไมนายทำอย่างนั้นล่ะเอเจนต์ โอ้ ปวดใจ พอดีทำผิดด้านไปหน่อย ใบ โอ้ จิบ กลับที่เดิมเอเจนต์ดีมาก เดี๋ยวให้ตัวละครเราพูดสักหน่อยฮะ ถ้าผิดมากๆเนี่ย อาจจะ quest อาจจะพังได้นะฮะ เดินเฉยๆไปเพื่อน โอเค ซ้ายหรือขวา ขวา ไป เย่ เย่ โอ้อันนี้คือ caretaker มันเป็นคนสำหรับใครที่เพิ่งมาดู EP นี้ คือไอเนี่ยมันเป็นคนสั่ง quest แล้วนะ next โอเค กลับมาได้แล้ว ครับผม จะกลับไปที่ต้นไม้ หรือจะไปต่อ นี่ ก็มีหลอกให้เลยค่ะ ผมเลือกที่จะเดินนะ <laughs> เลือกที่จะเดินนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะผม ขอเพียงเท่านี้แล้วกัน นะฮะ วันนี้ก็มุมก็อาจจะไม่ค่อยดีอาจจะเป็นอย่างนี้เกือบทั้งคลิปนะ ก็ไม่เป็นไรนะฟังผมพูดไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ ก็คลิปนี้ ไปแล้วบาย บาย